สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ กลับมาสู่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์ วันนี้ครูอาร์มก็จะมีแบบฝึกหัดฝากกันนะครับ ความยากง่ายจะเป็นเช่นไร เราไปพบกับโจทย์กันได้เลยครับ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์มในแบบฝึกหัด DLTV วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ในชุดที่ 12 ของหน่วยที่ 4 นะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาร้อยละของจำนวนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของความหมายนะของอัตราส่วนและการเขียนอัตราส่วนนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้นะครับที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครูอาร์มก็จะมีคลิป DLTV ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับโจทย์ให้เราเขียนอัตราส่วนแสดงข้อความต่อไปนี้นะการเขียนอัตราส่วนต้องดูด้วยว่าโจทย์ให้อัตราส่วนมาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวครูอาร์มจะสอนไปทีละข้อนะแล้วให้นักเรียนวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ตอบคำถามลงไปนะมี 10 ข้อนะครับ วันนี้ 10 ข้อย่อย ข้อ 1 ต้องตามีหนังสือ 5 เล่มและสมุด 4 เล่มนะครับนะมีหนังสือ 5 เล่มและสมุด 4 เล่มแสดงว่าอัตราส่วนของหนังสือต่อจำนวนสมุดนะครับคือ 5 ต่อ 4 นี่แค่นี้เองนะครับ หรือก็คือตอบได้ 2 อย่างก็คือเศษ5ส่วน4นั่นเองนะครับ นี่ง่ายๆเลยนะครับ แค่นี้เองเราก็จะตอบได้ถูกต้องแล้วนะครับเขียนลงไปอัตราส่วนของจำนวนหนังสือต่อจำนวนสมุดนะครับเป็น5ต่อ4นะหรือนะครับตอบได้2คำตอบ หรือเศษ5ส่วน4นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าต่อแสดงว่าเขียนโคลอนนะครับนะโคลอนแสดงคำว่าต่อได้เลยนะครับ ก็คือ5ต่อ4แค่นี้เองนะครับ ต่อไปข้อ 2 การทำน้ำเชื่อมแบบใสใช้น้ำตาลทราย 1 กิโลกรัมและน้ำเปล่า 1 ลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ1ต่อ1ใช่ไหมครับ1ในที่นี้คือน้ำตาลทรายนะครับ1ในที่นี้คือน้ำเปล่านะอัตราส่วนของจำนวนน้ำตาลทราย ต่อน้ำเปล่านะครับ เป็น1ต่อ1ใช่ไหม นะครับหรือเศษ1ส่วน1นั่นเองนะลูกนะจบไปในข้อที่2นะครับ ต่อไปข้อ3ค่าจ้างทำงานชั่วโมงละ45บาทก็แสดงว่า1ชั่วโมงได้45บาทนะครับก็คือ1ต่อ45นั่นเองนะ เขียนลงไปอัตราส่วนค่าจ้างทำงาน1ชั่วโมงใช่ไหมต่อค่าจ้างที่ได้รับ นะครับคิดเป็น1ต่อ45หรือ เศษ1ส่วน45นะครับ เรียบร้อยในข้อที่3ต่อเลยข้อ4นะครับโดยปกติแล้วในช่วงเวลาพักผ่อนหัวใจของคนเราจะมีอัตราการเต้นอยู่ที่72ครั้งต่อนาทีเห็นไหมก็คือหมายความว่า1นาทีเต้น72ครั้งใช่ไหม ก็คือ72ต่อ1นะครับเขียนลงไปอัตราส่วนของ อัตราการเต้นของหัวใจ เป็นครั้งต่อนาทีนะครับ คิดเป็น72ต่อ1นะหรือเศษ72ส่วน1นะครับต่อไปข้อ5การหุงข้าวหอมมะลิใช้ข้าว1ถ้วยนะครับและน้ำ 1.5 ถ้วยนะก็คือ1ถ้วยครึ่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนก็คือ1ต่อ 1.5 นะลูกเขียนลงไปนะครับอัตราส่วน ข้าวหอมมะลิต่อน้ำนะครับ คิดเป็น 1 ต่อ 1.5 ต่อไปข้อ 6 นะลูก อัตราการหายใจของเด็กแรกเกิดจะอยู่ที่ 60 ครั้งต่อนาทีนะ 60 ครั้งต่อนาทีก็คือ 60 ต่อ 1 นั่นเองนะครับ เขียนลงไปอัตราส่วนของอัตราการหายใจ เป็นครั้งต่อนาทีนะครับ คิดเป็น 60 ต่อ 1 นะลูก หรือ เศษ 60 ส่วน 1 นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 7 แม่ซื้อโทรศัพท์มือถือ 1 เครื่อง ราคา 3,990 บาท แสดงว่ามือถือ 1 เครื่องต่อราคา 3,990 นะครับเขียนลงไป อัตราส่วนของ จำนวนมือถือ ต่อราคานะครับ เป็น 1 ต่อ 3,990 นะครับ หรือ เศษ 1 ส่วนด้วย 3,990 นั่นเองนะครับ เห็นไหมวันนี้ง่ายมากเลยนะ ต่อไปข้อ 8 ปกป้องซื้อบราวนี่ 4 ชิ้น และคัพเค้ก 6 ชิ้นนะครับ แสดงว่าสัดส่วนของการซื้อบราวนี่ 4 ต่อ คัพเค้ก 6 ชิ้นนะครับ ก็คือ 4 ต่อ 6 นั่นเองเขียนลงไป อัตราส่วนของบราวนี่ ต่อคัพเค้กนะครับ เป็น 4 ต่อ 6 นะครับ หรือตอบอีกคำตอบหนึ่งก็คือเศษ 4 ส่วน 6 นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 9 สวนผลไม้แห่งหนึ่ง ปลูกต้นทุเรียน 120 ต้น และปลูกต้นมังคุด 70 ต้นนะครับ เราเขียนเลยอัตราส่วนก็คือ 120 ต่อ 70 นั่นเองนะครับ อัตราส่วนของ ต้นทุเรียน ต่อต้นมังคุดนะครับ เป็น 120 ต่อ 70 นะ หรือเศษ 120 ส่วน 70 นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อ 10 แล้วนะครับ รถจักรยานยนต์ 1 คันนะครับ วิ่งด้วยอัตราเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนะเพราะฉะนั้นอัตราส่วนที่ได้ก็คือ 20 ต่อ 1 นะครับ เขียนลงไปเลย อัตราส่วน ระยะทาง เป็นกิโลเมตร ต่อเวลานะครับ คิดเป็น 20 ต่อ 1 หรือ เศษ 20 ส่วน 1 นะครับ นี่แค่นี้เองนะ วันนี้ เพียงแค่เราอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะครับ เราก็จะตอบคำถามได้เลยนะ ก็ใช้ตัวเลขในโจทย์นั่นแหละนะครับ จบกันไปแล้วนะกับแบบฝึกหัด ในชุดที่ 12 นะครับ ต่อไปนะจะเป็นแบบฝึกหัดชุดที่ 13 เดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปนะ เป็นเรื่องการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับนะไม่ยากนะ เดี๋ยวเราใช้ความรู้ที่เราเคยเรียนมาแก้ปัญหากันในแบบฝึกหัดครั้งที่ 13 นะครับสำหรับวันนี้ความต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ